เลยนะครับ
บ้านฮักอ่างเปาหนึ่งร้อยใบค่ะ
โซกันจักคราวก่อน
ธนาเพชรบึงกุยก็หนึ่งร้อยใบ
บ้านฮักพี่โบได้กี่ใบแล้ว
หนึ่งร้อยใบ
เพชรเมืองกุยก็หนึ่งร้อยพี่โบกี่ใบคะวันนี้
วันนี้ยังไม่รู้เลย
ไลน์นี้ไลน์ไลน์นี้ได้จักใบแล้ว
นั่งโมโมหมูอยู่นี่เลย
เอ้า เขาเจ้าไปคุยกันเนี่ยมันคุยเรื่องใส่เพลงติ
สคริปต์เพลง
อ๋อเพิ่นสิซ่อม
เอาแล้ว
ใครหมายถึงใคร
ดังแล้ว
บ่ก็มีมีเพลงมีเพลงคู่นำเพิ่นอยู่เดะ
อ๋อตอนนี้เบียร์พร้อมพงษ์จะจะสอบ
ดังขึ้นแล้ว
บ่
แอดแอดแล้วทั้งไหนเนาะแอด
มันคุยกันสคริปต์เพลง
ไสล่ะ รุ่นเลขทางใดล่ะบัดนี้
ทั้งไหนดังขึ้นว่ามา
แต่ก็เอาใส่ไหมอยู่ดิวัดสิวดลนี่
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย
วัด
บ่ายสามสี่สิบห้า
เฮ้ยมันจะออกแล้วต้นนั่นบ่ายสามสี่สิบห้าแล้ว
วัดวัด
เลขสิออก
วัดเอ้ยวัด
สองสองตัวออกแล้ว
ศิวดล
สองตัวละติ เอามาเบิ่งเลขดูเลขตัวใดล่ะ
เออ
รุ่นเลขออกเดี๋ยวเดี๋ยวกูตกโทรศัพท์หน่วยหนึ่งมาก่อนกูสู
ตายแล้ว
เอากูคือเมื่อยแท้
กูเมื่อย
เอาอย่าฟ้าวเมื่อยจั่งใด
กูดีกูสิได้
เจ้าเปิด อ้ายเปาเจ้าเปิดว่า
เดี๋ยวฉันเปิด
ว่าว่าอันใด
โอ้ยกูจะได้ไปล้างแผลอยู่
รุ่น
เรื่องล่าง
สิได้ล้างแผลใจหรือแผล อันอิหยังน้อนี่น้อ
ที่วัดคือเป็นหุ้นหุ้น
จาก
รุ่นรุ่นรุ่นเพิ่นว่า
เอามาเท่าไหร่ออกเนาะ
พ่อออกแล้วตอนเนี้ย
มันสี่สิบห้าแล้วเดะล่ะ
มันหาสิบบ่มันออกหาสิบบ่
สี่สิบก็ออกแล้ว
เรียกล่างออกแล้วนั่นมันสี่สิบสามหรอ
ออก ออกหยัง
ยังว่าโอ้ย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สามแล้ว ครั้งที่สองแล้วครั้งสุดท้ายแล้ว
รุ่นเลขพี่น้องรุ่นเลข
เรียกหนามิตัวใดเนี่ย
เลขนาเลขนาสามตัวเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสามเก้าสามตัวท้ายสี่แปดห้า
มีหยังบัดนี้ โอ้ยเลยๆๆๆคอมเมนต์
โอ้ยอย่าห่วงเด้อ
อันนี้รุ่น อันนี้เลขเลขสองสามตัวท้ายอยู่
แม่น
เอาว่าท่านได้ไกลเห็นบ่
แมนแมนพี่น้องรุ่นเลขไปน้ำครับออกแน่ๆออกแน่ๆ
ออกตัวในใจได้ไหมออกตัวในใจ
ออกชุดแล้วล่ะออกแน่ๆหาเจ็ด
ห่วย
ออกตัวในใจได้ไหม
เนี่ย
ถ้าแบบจะหอมกิน
คือ 57อีกแท้
หาเจ็ดเลขฉันนะคะจะกับฝัน
มันตัวใดกันแน่สรุปเดี๋ยวนี้
สี่ศูนย์หนึ่งอันนี้เลขท้ายสามตัว
พู้นทางนั้นก็แน่ๆทางนั้นก็ลุ้นคือกันเดะนั่น เนี่ยแม่นหยังคือว่า
ทางนั้นก็รุ่นเลขว่ะ
40 ทางนั้นเน็ตไวกว่าติหรือจั่งใด ทันได้ออกล่ะติ เหรอ ออกแล้วบ่ทางนี้
โอ้ยสี่ไปหามันจะออกเลข
ฮะ
ออกแล้วบ่
ไทยแล้ว
กำลังออกสิออกเลขท้ายสองตัวมานี่
โอ้ย งวดนี้ก็ลุ้นนำเขาอยู่เดะงวดนี้ก็ดาย
อันนี้ฮะ
ข้างหลังเกตสี่ศูนย์
เตี้ย
เนี่ย
อ่ามันอยู่ข้างหน้า
มีบัดนี้ใกล้เวลามันแล้วเดะนี่
มีแต่เจ็ดศูนย์สอง
คนก็เชียร์ไผเชียร์มันเนาะ
เรียกลางนะมันเด้อลูกโบซื้ออย่าง
อิหยังวะ สามสี่สาม
โอ้ยเน็ตคือหมุน
เอ้า เน็ต เน็ตถูกตัดแล้ว
เอาหมุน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 
ไม่ของเขาหมุนไม่ใช่ของเรา
เหรอ ล็อกแล้วติ
อายุ
เออว่าแม่นลอกหรอบ่
ล็อกแล้ว
เจ๊เบิ่งลอตเตอรี่กันนะ
น้อยเดียวน้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาหนึ่ง
น้อยเดียวพะนะเดี๋ยวนะโอ๊ย
เอา
นี่ยังล่ะยับปาก
งุยสั่น
มือสั่นสั่นยับปาก
จะมาแนวใด
ยิงมานี่
อืมแบบนี้
นั่นดินั่นดินั่นดิ
อุ้ย
โอ้กูจะฟังซุ้มนี่มาเหรอ
แปดแปดสองโอ้ยคือมาแปดหนึ่ง
แปดสองไม่อย่าง
แปดสองแปดสองบอกแปดสอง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 
เอ้าอีหลีบ่
แปดสอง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 เออฉันบอกมันสุกคนเด้ออยู่ไรสดอยู่หลังบ้านเด้อกินเนื้อย่างเด้อแปดสองเด้อฉัน
เออ
สูก็มาแปดหนึ่งว่ะ
บอกสุกคนเด้อ ฉันบอกสุกคนเด้อแปดสองแปดสอง
ตายแล้วพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่ง
แปดสอง
เจ๊ฟ้าไม่ได้
เก็บขามาได้กัน
เอา
แปดสอง
โบ้ถือบ่
บ่รู้
บอกสุกคนเด้อแปดสองนั่น
เราก็บอกก็บ่ได้ซื้อ ข้อยซื้อนำเจ้าอยู่
เด็กมันจะใส่นี่มึงได้จะบาท
หนูบ่อยู่
แปดหนึ่ง
ไล่สวนหลังบ้านหนูบ่อยู่
แปด แปดสองบอกหมดทุกคนเด้อ
ครับคันออกแปดหนึ่งก็ได้
บอยซื้อสิบสองได้มาได้แล้วสิบสองแปดสองบ่ได้ลอตเตอรี่น่ะ
แปดสองได้จักบาทมาเนี่ย
โอ้ยบังลมมือสั่น
คอยก็ซื้อแปดหนึ่งแปดมาละแม่
นั่น เจ้านี่ได้อยู่
ปาด
ได้ไลน์ไปได้แม่
ได้ร้อยห้าสิบอยู่
พูด
โอ้ยปวดอะ
ร้อยห้าสิบป้าอีนี่อันเต็มจนลืมปวด
เออ
เจ็ดสองกับซื้อ
เต้นจนลืมเจ็บขา
เออ
ฟ้าซื้อแปดหนึ่งแปดศูนย์นั่นได้ออกแปดสองมา
จงไว้มันออกตัวนั้น
เดียว
วันเรียกด่วน
แปดสอง
ไปแม่หมุนแปดสองมาเกี่ยวเขาเรียกด่วน มอไซค์ยี่สิบแปดใช่ไหมอ๋ออี
เอาพี่น้องรุ่นอยู่นี่
โอ้ย
ข้อยได้ซื้อนำเจ้าอยู่ติ
บอ
มอไซค์ยี่สิบแปดอ๋ออี
คนละตัวกับว่าหั้นบ่
สอบแปดสามแปดสี่
แปดสอง
บอกสุคนเด้อบ่ได้มาบ่บอ้ก
โอ ย
โอ้ยจำอะไร
แล้วออกครบเบิดแล้วบ่
โอ้ยเป็นลางซื้อสิบสองซื้อลอตเตอรี่สิบสองมันแปดสองมันเหมือดเนาะนี่เดีเห็นบ่นั่นซื้อสิบสองนั่นแปดสองมันเหมือด
ปาดอสมคือหมานแต่ว่ามื้อนี้
เลขบนแบบนี้
เอาไปสิเจ็ดสองมันออกแปด
เจ็ดสองก็ซื้อ เดี๋ยวเจ็ดสองมันออกบน
เจ็ดสองมาออก
เจ็ดสองสิออกบนทำมึงเจ็ดสองสิออกบน
เดี๋ยวให้ตกใจแล้ว
ยังอีกติ
ยังอีกโดนอยู่อีกเป็นหานาทีพุ่นล่ะ
สอนเนาะ เปิดประเดิมแล้วอี
แปดสอง
รุ่นนี้อยู่บ่บัดนี้มีตัวรุ่นนี้บ่
บอกสุคนเด้อแม่นบ่เอา บอกหมูเจ้าบอกอืม
หมุนเร็วๆนะหนูป้าหมุนเร็วๆลูก
เนี่ยๆ ตื่นไหมแล้วตื่นมาแล้ว
เป็นหมุนสัตว์ซ่าซ่า
มันก็สิครบแล้วเดะเนาะนี่นะ
หมุนซ่าซ่าบอกมันหมุนเร็วๆ
ลางมันมีสองบนกับมีสองลางมีแปดบนกับต้องมีแปดมึงเอามันจะออกแปดหรือจะออกสองเท่านั้นล่ะเอาให้ดี
เอาไปบอกเขาจั่งใด
มันเสียหามกันขึ้นไป
ป๊าด
เอาจริงๆ
เขาขางของเนาะ
บ่ได้เข้าข้าง
เขาข้างเขาข้าง
รุ่นเลยบ่ได้ซื้อเกี่ยวกับแปดกับสองบนน่ะ
คือไม่แต่เจ็ดกับหก
แม่หมอเก่งแล้ว
เจ็ดสองมีบ่
บอมีไม่แต่เจ็ดละห้าแล้วก็ห้าหก
เนี่ยแอดแอดแล้วแอดแอดแล้ว
เอาเบิร์กคือสีฟ้อนนะ
มันมัน มึงมันมันมันอีหลีมันเสียหามขึ้นไปแปดสอง
แปดแปดหนึ่งกับบ่ออกแปดหนึ่งกับบ่ออก
แปดสองแต่มัน
แปดหนึ่งกับบ่ออกแปด
จอด
เอา
หนึ่งกับบ่ออกกูศูนย์
บอกหลายคนเยอะได้ล่ะ
เออ
ก็ว่าเจ็ดสอง
มึงมาบอกกูเลยกูมึงมาบอกมึงมาบอกกูเลยบอกกูเลยกูใส่
เขาเศร้าแล้ว
อืมกูบอกแปดหนึ่ง
เอาบนอีกวันนี้บนมีสองอีกมีแปดอีกบ่แปดหน้ากับแปดหลังบ่สองหน้า
เตะยังไงเตะ
บัวจะแปดสองสามสองสาม
กับสองหลัง สองไหนอยู่สองเจ็ด
สองโอ้ย
เออสองเจ็ดสองเจ็ด
สองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด
มันปลื้มลงอีหลีเฮ็ดจั่งใด
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองแปดฮะ
โอ๊ย
โอ้ย
บ่แม่น
โอ้ยคุณตากินจะดีใจ
กูใช้กินกันได้มากระเทยหัก
พี่น้องพี่น้องลาแล้วบ่เจอแล้วแปดสอง
โอ้เสียดายลอตเตอรี่หาว่าสันหา
เอาฟองน้ำบักลาวัดเด้อพี่น้อง
แปดสองเลข
ลอตเตอรี่ หาลอตเตอรี่แปดสองหาว่าสันกับบ่ได้
พุ่นเถอะวะ แปดสองเลขทูบล่ะตอนนั้น
เนี่ย
ตะไคร้
เอ้า
เพราะว่ามันมีหลายอัน มัน
ผู้ใดมาถอนคำสาบานอยู่นี่บัดนี้
มันมีหลาย หลายอย่างไอ้สื่อนะเราทั้งร้อยไอ้
เอสพี่บอยมาแล้วพี่เอสไปรับรองคนเดียวค่ะ
เดียวไป ก็สิรับรองผู้ใดดอกตอนนี้เพราะท่านได้รับรองผู้ใด
โอ้เขารุ่นเลขเขาถอนคำสาบาน
อย่าเฝ้ามาเด้อผู้ใดอย่าเฝ้ามาเด้อ
รุ่นเลข
เป็นหยังเป็นหยัง
รุ่นเลขยั่วยักเปล่า
ตายมาเลย
รุ่นเลขก่อน
อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามา
อะ
อย่าเฝ้ามา
ไว้ไปดีครับ
มาดิ
นี่ครับ
มาดิจ้า
อย่าเป่ามาเลขจิกเคลื่อน
เลขสี่เคลื่อน เลขสี่เคลื่อน
อย่าเป่ามาเลขจิกเคลื่อน
เลขออกทะเบียนรถอะไรแม่
พี่เด็กจอด
เอ้ย
จะไม่ได้ซื้อบ่
จอดตันกันอยู่นี่สอง
เขาเขา
เอา
แปดนี่
เขาเอิ้นมาอย่างไรเขาเอิ้นมา
เออ
สวัสดีจ้า
เอาเอาเอาไก่ไป
ทะเบียน
เอา
อีกสองหน่วย
มามังดูป่ะนี่
ตาตายมัน
ตัวใดว่ามา
เติร์ดเติร์ดเติร์ดบอ
แปดสองแปดสองสองหนึ่งแปดสอง
ใครซื้อสอง
ค่อยค่อย
มีเด้อสองหนึ่งเด้อไก่ไก่
จริงจัง
ค่อยได้แล้วแม่ลางแม่แปดสองแม่
เอาข้อยซื้ออยู่
แปดหนึ่งแปดหนึ่งยังอีกสองหน่วย
ว่าหนาไว้ยังนอกให้จอยแต่พะนะกินแตาต้มมาม่าอะไร
ไก่ออกไปนี่ไก่แล้ว
อีกหน่วยนะครับ
อีกสองหน่วย
หน่วยเดียว
เมซ่าแมวแท้มันหลอกตี
จะจะเป็นหมุนซาซา
เฮ้ยเปลี่ยนมาอยู่บ่
ลอกแล้ว
นี่หน่วยนี้แล้วก็ออกอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเห็ดนั่นเดือนละสองเชียงเด้อจับไปดีเด้อ
ปุ๊กลุกปุ๊กลุกเก็บขาอยู่ปุ๊กลุกนั่งนั่ง
มันถือเลขมันนั่น
นั่ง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 โอ้โห
ไว้
นั่งนั่งนั่ง
ปวดแล้วเนาะ
ตัวใด
นั่งนั่งปุ๊กลุกเก็บขา
เห็ดงานเดือนละสองเชียงเด้อสวยดีๆเด้อเจ็บกูได้โพดดา
ออกแล้วอย่าปาก
ตัวใด
เฮ้ย
อย่าปาก
เอาคือเมียด
คือมิด
เตรียมเฮตินี่
ที่ยังมันหลอกนี่ล่ะ
เขาพูดออกแล้ว
ล้าง
อ๋อบัตรของเธอดีเลยดิเหรอ
เอาเขาดีเลย
หนึ่งอย่างสู
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ห้าแปดห้าแปดห้าแปด
เอา
ห้าแปดห้าแปด
ปุ๊กลุก
เจ็บขาเจ็บขาเจ็บขาขา
ห้าแปดห้าแปด
ขา
ห้าแปดห้าแปดห้าแปดอีกหน่อย
ขาขา
ตอนนี้ตัวข้างล่างน่ะ
ขา ตายแล้ว
ป้าเจออยู่ผู้เดียวตีเดียวนี่
ห้าแปดห้าแปดไว้แล้วก็จะหาแปดขึ้นบน
โอ้ ยมาถือข้างบนข้างล่างแท้
ศูนย์ยังก่อนศูนย์ห้าแปดเด้
ห้าแปดขึ้นบนฮะ
สองห้าแปด
สองห้าแปดโอ้ยก็ว่าสองห้าเจ็ด ทำไมไม่ออกสองหนึ่ง
โอ้ย
สองห้าเจ็ดก็มา
ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดโอ้ยเจ็ดหา
เฮ้ ย ก็สองห้าเจ็ดเออห้าแปดห้าแปด
เขาโก แค่นี้ออกจนมาแล้ว
เออ
ห้าแปดห้าแปด
ไม่ยังบา
ห้าแปด
โอ้ย มันกระดิบ
ยิงมานี่ตาหนายแท้ถือกอยู่ผู้เดียวนี่แต่เลขเด้อนี่
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรบอกก่อน
โอ้ยผู้ใดฮ้องก็ฮ้อง ผู้ใดไห้ก็ไห้พี่น้องบัดนี้
เป็นแน่ใด
ก็สองหาเจ็ด
เอาล่ะเอาล่ะอันหลายแล้วป้าดีใจนะแม่อสม
ไปแล้วคนเอาลงอัดคลิปแล้ว
ถือเลข
ทั้งหมดทั้งล่าง
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ
แปดสองมาแปดหนึ่งแปด
แม่เอาสมอลหมานะจ๊ะ
ขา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 
มาจะมา